ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้พาไปทัวร์หลายซอยไหมเนี่ย
เพิ่งซอยเดียวซอยแรกนี่จุดที่สองอ่ะ
จุดที่สองอ๋อจุดที่สอง
ครับเพราะว่า ครับ เพราะว่า
แต่ อ่ะ
แกต้องไปแจกฟุตบอลอยู่ให้เด็กอยู่ไหนอีกนะเลยแกกลับก่อน
อ๋อแต่เราก็มาเราก็แต่ซอยตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ก็เป็นสักอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมนั่งอยู่แกอะ
เป็นชั่วโมงนะครับตั้งแต่แปดหกมาเนี่ยเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ เหรอ พี่รันผมถามนิดนึงปลายทางเราไปทิ้งที่อ่อนนุช
แปดหกครับ
แปดหก
ครับ
มันเป็นคลัเขาเรียกเป็นเป็นเป็นที่ทิ้ง
บ่อขยะ
บ่อขยะที่นู่น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาไปส่งไหนต่อละทราบไหมฮะ
เขาก็เอาไป ไปทำลายไปฝังกบอะไรอยู่
อ๋อแล้วเราเก็บในพื้นที่ไหนบ้างอะทางกลางคืนอย่างเงี้ย
ผมวิ่งเส้นเอกมัย
เส้นเอกมัยทุกซอยไหม
ครับเส้นเอกมัยครับทุกซอยครับ
ทุกซอยแล้วก็ไปสุดปลายทางที่อ่อนนุชแปดสิบหก
ครับ ครับ
ทุกคืน
ครับทุกคืนทุกวัน
งานหนักไหม
มันก็ว่าหนักก็ มันก็มีมั่งครับ
มีบ้างเนอะแกแกให้กำลังใจอะไรบ้างครับ
ครับ แกบอกสู้ๆ
แกบอกสู้ๆ
ครับ
มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นไหม
มีครับ
มากเลยใช่ไหมโอ้โหพี่รันเออ
ครับ หาไม่มีแล้วอย่างนี้
อะไรนะ
แกอยู่งั้นแกยังมาคุกคีอยู่กับขยะ
เลอแล้วแกเอาชุดจากไหนอ่ะ
ชุดกทมนะครับ
คือตม
ครับ
ใครหยิบให้แกเนี่ย
ไม่รู้แกไปเอาตั้งไหน
ไม่รู้ไง ตอนแรกรู้เลยเปล่าว่าแกจะมาขึ้นน่ะ
รู้ครับ
แกบอกว่า
แกบอกผม ตอนเมื่อวานเนี่ย
อ๋อเมื่อวานแล้ว
ก็บอกเมื่อวานครับ
แล้วผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยแกบอกเดี๋ยวเช้าเจอกันน่ะแกทำอะไรอ่ะนัดกันไว้เหรอ หรือเปล่า
ไม่รู้งานครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีอ่ะเดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวงานเข้า <laughs> แกนอนกัน พี่เป็นพนักงานประจำปะครับพี่รัน
ชั่วคราวครับ
ชั่วคราว
ครับ
วันนี้หยุดไหมจริงๆไม่หยุดเนาะ
ไม่มีหยุดครับ
เหรอ โอ้โหพี่รัน แต่ก็สู้นะพี่รันนะพี่รันนะมีอะไรที่อยากจะบอกเพิ่มเติมไหมพี่รันในฐานะเจ้าพนักงานของกทมครับ
เงินเดือนน้อยครับ
เหรอ
เงินน้อยนะครับ
ไอ้เพิ่มนิดหนึ่งไหมครับเพิ่มค่าเบี้ยอะไรไหมลองบอกได้บอกได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแกให้ นิดนึงนะแค่นี้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
โอ้นี่ ผู้ชมครับพี่รันนะพี่รันซึ่ง ผมจะหาแกหาอาจารย์แกแหละแต่ว่าไม่ทันอาจารย์เอกชัยบอกว่าชั่วคราวเดี๋ยวรอบรรจุนี่นี่นี่ย้ายมาจากพนักงานน่ะเดี๋ยวพี่รันรอนิดนึง
ครับ
นะครับ